ก็สิแจกอยู่จ้ะ ก็มีเกมมีหยังให้เล่นสิแจกอยู่จ้ะ ใกล้ๆกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิว่าข้อยตั๋วบ่เห็นแจกจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะ
สวัสดีพี่น้อง เสียงแหบเสียงแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิก้อยเห็ดพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งปีที่แล้วเนาะค่ะ เก็บแช่แข็งไว้ สาวเดือนจะก้อยค่ะพี่น้อง อุกตะกอกเลยค่ะ อุกตะกอกแช่เป็นดอกเลยค่ะ ไม่ต้องล้างค่ะ แค่ปัดทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดดอกสวยเลยค่ะ ถ้าเอาไปล้างไปต้มรสชาติเห็ดจะหายไปกับน้ำค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเราจะกินเราค่อยเอามาล้างทำความสะอาดค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดตุ้มๆ ตะออกตะแอกเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ยังเป็นดอกเป็นหยังอยู่ค่ะ สาวเดือนจะก้อยค่ะ จะก้อยจะลาบเนาะค่ะเนาะ มาจ้า สาวเดือนสิก้อยให้เบิ่งพี่น้อง สาวเดือนรวนหมูเนาะ รวนหมูสับผสม เดี๋ยวจะได้กินเนื้อหมูนำเนาะ บ่มีแต่เห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกผงข้าวคั่ว ทำเหมือนลาบก้อยเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ตามใจชอบพี่น้องเอ้ย มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด มักบ่เผ็ดก็อย่าใส่หลาย มันสิกินบ่ได้ เอาพอดีพองามพี่น้องจ๋า ข้าวคั่วแล้วก็ชูรสค่ะพี่น้อง โอ้ย ชูรสข่อยก็ใส่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ใส่หลายก็แซ่บหลายค่ะพี่น้อง สูตรข่อยก็สิใส่ปลาร้านำค่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาร้าลงไป อย่าเพิ่งใส่หลายค่ะพี่น้อง มันสิเค็ม เค็มแล้วแก้บ่ได้เด้อจ้า พุ้นน่ะ ใส่จักน้ำปลาปลาแดก เอ้า ใส่ไปก่อน หลังจากนั้นเราก็บีบมะนาวลงไปค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกสวด <laughs> แล้วก็ใส่เปียกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิขม ถูกความร้อนแล้วขมค่ะพี่น้องนะ นัวค่ะพี่น้อง คือหอมแท้จ้ะพี่น้องเอ้ย มาเป็นตาแซ่บ <laughs> เฮาซิมเฮาก็ใส่ผักค่ะพี่น้อง ผักเครื่องเคียงเนาะ ผักเครื่องเคียงก็มีนี่ค่ะ หอม ใบมะกรูด พริก หอมแดง อุ้ย ตาย ขออภัยพี่น้อง มันถืกขากล้อง เฮ็ดคือลาบหมูนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าใส่เห็ดเนาะ มาเป็นตาแซ่บพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็ดเป็นดอกเป็นดอกเลยค่ะ ตุ๊กติ๊กอีกค่ะ ไปแซ่บไปนัวข่อยพี่น้อง ซิมรสตามรสชาติ
สวัสดีค่ะ สาวเดือนชาแนลจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนได้อีหยังเลยพี่น้องเอ้ย เสียงข่อยคือแหบคือแห้งแท้ สาวเดือนได้ลาบเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เผิ้งหวานใส่หมู ใส่หมูสับ เห็ดเผิ้งสาวเดือนนี่บ่ดอกตกออกตะแอก มีวิธีก้อยให้เบิ่งเลยค่ะ ฝาน สาวเดือนอันติดไข้จากลูกพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง ไข้ก็อยากแก้ก็อยากจวด <laughs> พอกินข้าวแซ่บค่ะพี่น้อง มันต้องถอน <laughs> แง บาดคอยาวเลยพี่น้อง <laughs> อู้ ข้าวเหนียวสาวเดือนนึ่งมื้อวานนี่ละอุ่นพี่น้อง มีผักสะเดาค่ะพี่น้อง ผักสาวเดือนเนาะ มีบักถั่ว มีหน่อไม้ มีอันผักคาวตองค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย ลาวอยู่ได้โดนอีหลีจ้ะ มาพี่น้อง เว้าหลายหิวข้าวแฮงแฮง ผักเกษตรพร้อม เกษตรอ่อน มาค่ะ ซดเอาเนาะค่ะเนาะ ซดเอาทั้งมือทั้งช้อนคือเก่าเลยพี่น้อง กินไปจ้ะ แซ่บเมนู คาวตอง สะเดา สะเดาลวก ถิ่มใส่น้ำร้อนแล้ว ปรุงเลยจ้ะ <laughs> แล้วลวกโดน ความขมหาย <laughs> ชอบเข้ากัน บ่ได้ก้อยกินโดนแล้วจ้ะ ตั้งแต่ปีก่อน <laughs> แซ่บ คุณสามีก็เฮ็ดเมนูเดียวกันค่ะ แต่เราเฮ็ดใส่พาสต้า เห็ด ผม จำน้ำ หน่อไม้ต้ม มันแซ่บอะ <laughs> ดอกเห็ดสาวเดือนอ่อนๆเลยจ้ะ แซ่บทั้งดอก บดอย่างแซ่บ ฟ้าวกินคือเก่าค่ะ ฟ้าวไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เว้าไปก่อนก็ได้ เศษอ่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
ของผัวข่อยพี่น้อง พาสต้า ผัดใส่เห็ด แกทำอร่อยค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานค่ะ <laughs> Bon appétit ปะจ้ะ
Merci. กินข้าว
<laughs> มาเด้อกินข้าว หอม เห็ดตัวนี้หอมค่ะ เวลาเราเฮ็ด เฮาเฮ็ดกับข้าวมันจะหอม หอมแซ่บ แห้งก็อร่อยจ้ะพี่น้อง ครับ เครื่องแหนหอม มีคนบอกหุบสะเดาให้เบิดแม่นบ่จ๊ะ <laughs> สาวเดือนยอมกินเด้อพี่น้อง <coughs> หายาก บ่ได้กินยามบ่มีแหมพี่น้อง เบิดหน้ามันจะได้กินเนาะ ก็มีไง ครับ มาแล้วจ้ะ เอิ้นพวกเจ้าไปหึ ก้อยยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้องจ้า ก้อยลาบเห็ดเผิ้งหวาน เป็นหยังคือใส่หมูสับเนาะ เฮาก็สิได้ความมันของเนื้อลงไปนำเนาะ ต้องก้อยแต่เห็ดเผิ้งหวานก็ได้ค่ะ ผู้ใดมักกินเจเนาะ ก้อยลาบ ก้อยแซ่บ <laughs> ดอกเห็ดเฟียงนะจ๊ะ ตะอุกตะออก ตุ่มๆ ดอกน้อย เอามาก้อยมันสิหอมแซ่บ ผู้ใดอยู่ใกล้สิให้กินนำอยู่จ้ะ ส่งไปบ่ถึงดอกค่ะ เน่าก่อน <laughs> เห็ดแห้ง อันแห้งกลับไทยพุ้นล่ะจ้ะ เขาสิหิ้วไปฝากเนาะ ก็สิแจกอยู่จ้ะ ก็มีเกมมีหยังให้เล่นสิแจกอยู่จ้ะ ใกล้ๆ กลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิว่าข้อยตั๋วบ่เห็นแจกจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะ <laughs> ใกล้มื้อเมียพุ้นล่ะ อยากให้กินนำเบิดทุกคนน่ะพี่น้อง เห็ดมันมีน้อยเนาะ มันบ่ได้หลายคือประเทศเขาเจ้า บางประเทศก็หลาย หลายเก็บขายเขาเจ้า ประเทศสาวเดือนเขาเจ้าเก็บเห็ดดีจ้ะ โดยเฉพาะหม่องสาวเดือนอยู่ เขาเจ้าบริโภคเห็ดดีค่ะ บ่ต้องซื้อเก็บเองพี่น้อง กัดกระจัน ผักอันเนี้ย ผักสะเดา เว้าให้ฟัง คือพ่อสมัยอีพ่อข่อยพี่น้อง เบิดยามมันลาวตากแดดแหมจ้ะ ตากแดดให้แห้ง เอามากิน แซ่บคือเก่า มันตากแดดคือจั่งอันพวกกระเทียมหอมแดงนะพี่น้อง ห้อยตอกตอดอยู่พอก่อน แม่นความเพิ่นได้จ้า เอามากินก็แซ่บคือเก่า แห้งๆก็ได้ ลองเบิ่งดู เข้ากันอยู่ค่ะ กับข้าวต่อ หน่อย เป็นไข้ หายแล้ว ข่อยเป็นแต่บัดนี้ ติดกัน ขออภัย เสียงแหบ ไข้หวัดจ้ะ เป็นเมื่อยๆจ้ะพี่น้อง กินบ่เบิด ข่อยสิเอาไว้ใส่ตู้แล้วจ้ะเด้อ ออกตู้ไว้ก่อน ก้อยหลาย ลาบหลาย ไปกินมื้อหน้า บ่ต้องมาดราม่าหรอกพี่น้อง กินซ้ำอิ่มนั่นแหละ ครับล่ะ ขออนุญาตกินมันอิ่ม กินบ่เบิดข่อยก็สิไปใส่ตู้ไว้พี่น้อง เป็นจั่งซี้กินข้าวบ่แซ่บค่ะ เจ็บคอ เอาละพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วค่ะ สาวเดือนกินบ่เบิดดอกค่ะ สาวเดือนไปใส่กระปุกใส่ตู้ไว้กินมื้อแลงค่ะพี่น้อง <laughs> กินส่ำที่อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้ถิ่มได้โถดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ของมันแพง หาอยู่หากินลำบาก กินบ่เบิดก็อย่าไปถิ่ม คิดถึงคนอยู่ข้างหลัง คนที่บ่มีอยู่มีกินค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าไปข่อยก็ได้ เอาละจ้า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากเพจ <laughs> กดไลค์กดแชร์ทางยูทูบ แล้วก็แฟนเพจได้เด้อจ้าเด้อ สาวเดือนเป็นปากบ่ค่อยมีรสปานใดค่ะ บ่แม่นเป็นโควิดดอกค่ะ เป็นไข้หวัด <laughs> มีรสชาติอยู่จ้า แต่ว่ากินแล้วบ่ค่อยมีแบบว่าเค็มอิหยังประมาณเท่าใดค่ะ บ่รู้สึกปานใดค่ะพี่น้อง <laughs> หัวก็เป็นมื้อวานนี้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีจ้า